สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ
นะมัตถุ
อิมิสสัง
อิมิสัง
มหานาทิยา
มหานาทิยา
อธิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุรักขันตานัง
สุรขันตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินา
อิมินา
สกการเรนะ
สกาเลนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ประกอบ
จะได้ประกอบ
กุศลกิจ
กุศลกิจ
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้แก่คุณกิมจงสุธรรมาสา
ให้แก่คุณกิมจงสุธรรมาสา
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณบัดนี้
ณบัดนี้
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ของคุณกิมจงสุธรรมาสา
ของคุณกิมจงสุธรรมาสา
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ขอเจ้าแม่นาที
ขอเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอังคาร
อัฐิและอังคาร
ของคุณกิมจงสุธรรมาสา
ของคุณกิมจงสุธรรมาสา
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และขอได้โปรดอนุโมทนา
และขอได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของคุณกิมจงสุธรรมาสา
ของคุณกิมจงสุธรรมาสา
ผู้วายชน
ผู้วายชน
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชนนะครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ขอเชิญเทพยดา
ขอเชิญเทพย ดา
ในมหาชลธี
ในมหาชลธี
ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า
ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า
ขอท่านจงเมตตา
ขอท่านจงเมตตา
อนุญาตอุทกสถาน
อนุญาตอุทกสถาน
เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร
เป็นที่สถิตและอังคาร
ของคุณกิมจงสุธรรมาสา
คุณกิมจงสุธรรมาสา
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ในพื้นสมุทรมณฑลนี้
ในพื้นสมุทรมณฑลนี้
ด้วยเทิน
ด้วยเทอญ
สาธุ เดี๋ยวเราจะนำอัฐิและก็อังคารของผู้วายชนออกไปข้างนอก ส่วนรูปภาพไม่ต้องนำออกไปนะครับ